สวัสดีครับ เจอกันกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูเจ้าตัวนี้ครับ CZ เจ็ดห้า Compact นะครับ CZ เจ็ดห้า Compact เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว โอ้โห สวยจัง มาดูนะครับในกล่องแถมอะไรให้บ้างนะ ในกล่องมีกุญแจปืนนะครับ กุญแจล็อกปืน แล้วก็มีตัวนี้นะครับ แส้ไปล้างปืนนะครับทำความสะอาดปืน คู่มือใช้งานของ CZ นะครับ โอเค ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่แถมมาให้นะ ส่วนที่มากับตัวปืนนะครับ เอาอันนี้ด้วย ส่วนที่มากับตัวปืนนะครับ จะมีแมกกาซีนนะครับ สองอันนะ ของ CZ แท้ๆนะครับ ตัวนี้บรรจุได้ สิบห้า นัดนะครับ บรรจุได้ สิบห้า นัด บวกหนึ่งในรังเพลิงนะครับ เป็นขนาด เก้า มม นะครับ อืม สวยเลยนะ ส่วนเจ้าตัวปืนนะครับ นี่ มาแล้วปืน CZ เจ็ดห้า Compact นะครับ ใช้กระสุนขนาด เก้า มม ลูเกอร์นะครับ ลำกล้อง สามจุดเจ็ดห้า นิ้ว สเปคจะประมาณนี้นะครับ เป็นปืนสัญชาติเช็คนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ดูประกับด้านข้างนะ อืม ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นเหล็กล้วนนะครับ เหล็กล้วนๆ ทั้งเฟรมทั้งสไลด์เลยนะ เป็นเหล็กล้วนนะครับ ไกเป็นไกเงินนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ชอบจังเลยอะไกเงินครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ จะมี อ่าสลักนะครับ ตัว CZ เจ็ดห้า Compact นะครับ ไปข้างๆนี้ แคล เก้า มม Ruger นะครับ Make in Czech นะครับ Republic นะครับ ตัวนี้ครับตัวค้างสไลด์นะครับ แล้วก็มี safe นะครับ ปุ่ม safe อันนี้ไม่มี checker อ่าไม่มีลาย serration ด้านหน้านะครับ ไม่มี front serration แต่มี serration ด้านหลังเลย มาหยิบจับนะครับ นี่ครับ ปุ่มปลดแม็กนะครับ รู้สึกว่าจะสูงมาทีเดียว ปลดน่าจะสะดวกดีนะ อันนี้ประกับด้านข้างนะ เป็นสีดำลายข้าวหลามตัดนะครับ โอ้ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวยนะ มันเป็นทำสีมาแบบ ดำแบบดำดูดดีครับ สีนี้ชอบมากเลย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะ จะเรียบๆมาอย่างนี้ นี้จะมีศูนย์อยู่ อ่า มี safe อยู่ฝั่งเดียวนะครับ มี safe ฝั่งเดียวนะ ก็มีประกับด้ามปืนนะครับ ศูนย์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คดูนะ อ๋อ ศูนย์นี้เป็นศูนย์ในไซส์นะครับ เป็น dot สามเหลี่ยมนะ อ่า เป็นสาม dot เรียงนะครับ มองเห็นในเวลากลางคืนได้นะครับ ศูนย์ตัวนี้ ผมลองดู โอ้ สว่างชัดเลยทีเดียว ต้องลองให้เห็นใกล้ๆครับ อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่ ไม่มืดพอนะครับ ขออภัยด้วย แต่เล็งง่ายดีครับ ด้านบนนะครับ ทำเป็นรางไว้นะครับ ตรงนี้เป็นร่องไว้ ซึ่งอันนี้ อ่า ข้อดีของมันคือกันสะท้อนนะครับ เวลาที่เจอแสงแดดสะท้อนมานะครับ ศูนย์เล็งง่ายดีอ่ะ ผมชอบนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เข้ามือพอดีนะ เก็บปืนใช้ได้เลยอ่ะ อืม เดี๋ยวขอลองดูอนุญาตเช็ค อ่า ขอลอง ขออนุญาตเช็คดูน้ำหนักไกนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะครับ อ่ะ ลองไกซิงเกิลก่อนนะ ไกคมมากครับ ไกคมจริงๆ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ เป็น double แล้วกัน double ยาวหน่อยนะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ โอเค ส่วนตัวที่ผมเชื่อนะครับว่า ซี แซด ทำมากระบอกไหนก็ค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับ เรื่องความแม่นยำนี่เชื่อถือได้นะครับ เรื่องความแม่นยำเชื่อถือได้เลยว่า ซี แซด นี้สุดจริงๆนะครับ ผมสังเกตว่าแต่ละคนมารีวิว ซี แซด นะครับ ยิงแม่นหมดนะ ยิงแม่นแทบจะหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาวัดดูน้ำหนักกันดีกว่าว่าทั้งตัวปืนนี้จะหนักเท่าไหร่ครับ โอเค ช่างดูเลยนะ เหล็กล้วนของเราใส่แมกกาซีนเข้าไปด้วยจะหนักเท่าไหร่ อยู่ที่ เก้าจุดสองสอง ขีดนะครับ ก็ เก้า ขีดเกือบกิโลกรัมนะครับ เกือบกิโลเลยทีเดียว ด้วยน้ำหนักปืนนะ ผมว่าน่าจะรีคอยน้อยอยู่นะ ด้วยน้ำหนักปืนนะ น่าจะยิงได้นุ่มนวลเลยทีเดียว ใช้ได้เลยนะครับ ขนาดลำกล้องที่ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะ เดี๋ยวมาวัดดูความยาวกันดีกว่าว่า ทั้งตลอดแนวตัวปืนจะยาวประมาณไหนครับ อยู่ที่ สิบแปด นิ้วแก้ไขครับ สิบแปด เซนครึ่งครับ สิบแปด เซนครึ่ง แล้วก็ความยาวตลอดด้านบนนะครับ สิบสาม ครึ่งนะครับ สิบสาม เซนครึ่ง ส่วนตัวได้เป็นปืนที่สวยนะครับ สวยงามมากเลยนะ ตัวนี้ผมชอบมากเลย ตัวนี้ราคาสวัสดิการของ กรมการปกครองนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ ถ้า ถ้าไม่ติดอะไรมากนะครับ ราคาที่เป็นเหล็กล้วนเนี่ยผมว่าราคาที่ใช้ได้นะ เพราะว่า โพลิเมอร์มันก็จะราคาตกลงมาหน่อยนะ ที่เป็นเฟรม อ่า ที่เป็นเฟรมโพลิเมอร์นะครับ แต่ราคา ถูกกว่านี้นิดนึง แต่ว่านี่เราได้ตัวที่เป็นเหล็กล้วนในราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท ผมว่าคุ้มนะ แล้วยิ่งเป็น ซี แซด ด้วย ซึ่งตัวผมนี่เชื่อมั่นเลยนะ จริงไม่ได้อินอิงแบรนด์เท่าไหร่นะ แต่ว่าพอไปลองจับยิงแล้วมันแม่นจริงๆ ต้องยอมรับเขาครับในข้อนี้ สำหรับคนที่มีใบปสาม สวัสดิการกรมการปกครองสนใจ จะมายิงตัวนี้ จะซื้อตัวนี้สามารถเดินเข้ามาซื้อได้เลยนะครับ ราคา สาม แก้ไขนะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ลืมบอกไปนะ ไอ้ตัวนี้เป็น guide rod พลาสติกนะครับ guide rod พลาสติกนะตัวนี้ แต่ผมมองว่าไม่มีข้อเสียนะ เพราะว่าเขาออกแบบมาจากโรงงานแล้ว น่าจะมีเหตุผลนะ ที่ฟังมาก็คือน่าจะยิงแล้วนุ่มนวลขึ้น ยิงแล้วนุ่มนวลขึ้น ส่วน guide rod ถ้าใครไม่ชอบพลาสติกก็สามารถไปหาเปลี่ยนได้นะครับ มีสแตนเลสก็มีเหล็กก็มีนะครับ guide rod ตัวนี้ อาจจะไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะครับ guide rod มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ส่วนข้อเสียของ guide rod ที่เป็นเหล็กก็อาจจะมีชิ้นส่วนที่ไปกระแทกด้านในได้ ใครที่ไม่ซีเรียสก็โอเคนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยซื้อมาก็ชอบจะใช้อย่างนั้นเลย ส่วนใหญ่จะแต่งแค่ไกอย่างเดียวนะ ส่วนอื่นผมก็ไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่ ส่วนอีกหนึ่งข้อนะครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อปืนสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงปสามทำยังไง คือไปไม่เป็นเลย เริ่มยังไงดี โทรมาปรึกษาร้านได้ครับว่า ผมมีตังค์ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ อยากจะได้ตัวนี้ทำยังไงเอ่ย อันนี้ทางร้านสามารถจะเป็นธุระให้เราได้นะครับ เข้ามาสอบถามร้านก่อนได้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ปืนแต่ไม่รู้เรื่องปืนเลย จะทำยังไงปสามก็สามารถโทรเข้ามา หาทางร้านได้นะครับถ้าใครสนใจตัวปืนนะครับ สามารถติดต่อทางร้านปืนเนรมิตได้เลยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ติดต่อร้านปืนเนรมิตได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ